สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเวลาว่างช่วง 10 โมงถึงบ่าย 2 นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสออกหมายตกปลาช่อนข้างทาง อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ติดตามรับชมกันได้เลยครับ มาแล้วครับ แต้มแรก ปลาช่อนป๊อกครับ หมายข้างทางครับ ครับ มาตกตอนกลางวันนะครับ ไม่คิดว่าจะมีตัว อมเหยื่อซะมิดเลย ปลดปลาเสร็จแล้วลืมเช็คตัวเบ็ดนะครับ เบ็ดโพ ดีไม่เกี่ยว ถ้าติดสวายนี่เสียเหยื่อเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ส่งไม่ทันครับ มีตัวนะครับ สนุกเลยอย่างเงี้ย โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้โห ได้ไหมเนี่ย ติดผักบุ้งครับ โอ้โห จะหลุดนะ ติดมุมริมปากนะครับ อย่านะ อย่านะ แต้มที่สองครับ ตัวนี้มีไซส์เลยครับ สวยนะครับ
Yes!
โอ้โห ไปละ โอ้โห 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 หลงกลเราแล้ว โอ้โห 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 ใจเย็น ใจเย็น มันกวนเราแล้ว สวยๆ เลยครับ มาแล้ว แต้มสองครับ สวยเลย โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้ มิดเลยครับ สุดยอดครับ เทียบกับคันเบ็ดนะครับ ไซส์จิ๋วไปเลย สุดยอด ออกมาตอน 11 โมงนะครับ ไม่คิดว่าปลาจะกัดดีขนาดนี้ครับ ตอนกลางวันครับ สภาพหมายครับ หมายนี้ได้สองตัวแล้วครับ มีแต่ไซส์โบโบทั้งนั้นครับ นี่ก็อีกหมายหนึ่งครับ ตามข้างทางครับ ตรงนี้เป็นคลองชลประทานครับ ตรงข้าม สวยเลยครับ สวยเลย หลุดครับ หลุด ไปแล้ว ไปแล้ว ถ้าผมจับได้นี่โคตรเทพเลยนะครับเนี่ย จับปลาช่อนเลยนะครับ จับได้นี่โคตรเทพเลย ใจเย็นไอ้หนู ใจเย็น เทพ <laughs> หลุดครับเมื่อกี้เนี่ย ตัวเล็ก ไซส์ป๊อก วัดมาแล้วก็ ลากมาแล้วไปเกี่ยวกับหญ้านะครับ นับหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ หมายบัว สวยๆ เลยครับ เคาะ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 ตื้ออยู่นานพอสมควรนะครับ แต่ก็ได้ตัวครับ สวยๆ เลยครับ นะครับ หมายข้างทางสวยๆ เลยครับ ไม่เคยได้ตัวเลยนะครับ ปกติแถวนี้ วันนี้ขี่ผ่านลองดูเห็น รู้สึกว่าใบบัวจะเริ่มเน่านะครับ แล้วก็จะทำให้มันจะตีเหยื่อง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าใบมันเริ่มเหลือน้อยแล้ว ก็เลยลองเคาะเคาะเคาะดูก็ได้ตัวครับ แต้มที่เท่าไหร่แล้วนะ แต้มที่ 5 นะครับ ของวันนี้ สวยๆเลยครับ อันตรายครับ ใช้คีมดีกว่า เดี๋ยวเอามือไปเสี่ยงเลยครับ ตื้อไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะกัดแล้วครับ ทั้งเสียงเครื่องสูบน้ำ ทั้งเสียงเครื่องเล่นวิทยุครับ สนุกเลยครับ มีขยับนะครับ ยังเหลือครับ แต่จะกัดไหมอีกเรื่องหนึ่ง เอาจนได้ครับ เอาจนได้ครับ มาครับ แต้มสองครับ โอ้โห สวยเลยครับตัวนี้ อย่างสวยครับ งามบักคักเลย โอ้โห แต้มที่ 6 ครับ งามๆเลยครับ ขออนุญาตเก็บภาพนิดนึงครับ น่าจะยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าไซส์สวยด้วย มันหมายบัวครับ คนเขาไม่ค่อยตกกัน กลัวเสียเหยื่อครับ เราไม่ซีเรียสครับ เราขอให้ได้ปลาได้สนุกก็พอ ยังมีตัวขยับอยู่เลยครับ ขอไปครับ ผมว่าต้องมีแหละ มีตัวมารอกัดบ้างละ ถึงบ้านแล้วครับ นับดูครับว่ากี่แต้ม ห้าหรือหกตัวนะ ไม่แน่ใจ หกมั้ง 1 2 3 4 5 6 6 ต้นครับ